สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับหยกใน Miracle by Me กันอีกแล้วนะคะ หัวข้อ Pick a Deck Reading วันนี้ค่ะ คุณเหมาะสมที่จะมีแฟนเป็นคนลักษณะนิสัยใจคอประมาณไหนไพ่คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้กับทุกๆคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็น คลิปวิดีโอที่เหมาะสำหรับกลุ่มคนโสด ไม่ว่าจะเป็นสาวโสดหนุ่มโสด หรือคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กับความรักที่ไม่ค่อยแฮปปี้หรือไม่ค่อยสมหวังในบางท่าน หรืออาจจะเป็นคนที่กำลังค้นหาคำตอบอยู่ว่าใครกันนะ ที่จะมาทนรับนิสัยใจคอที่แสนอำมหิตในบางท่าน หรือนิสัยใจคอที่มีความงี่เง่าเอาแต่ใจของตัวฉันได้ คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้กับทุกๆคนค่ะ ขอให้เพื่อนๆมองไปที่กองไพ่ที่รู้สึกว่าเขาโฟกัสกับตัวเรามากที่สุด และคลิกไปฟังเรื่องราวเหล่านั้น ที่มีโอกาสจะเป็นเรื่องราวของคุณ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของใครอีกหลายๆคน ก็ แล้วแต่ประมาณนี้ การดูดวงแบบนี้นะคะ มันอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างในบางท่านนะคะ อาจจะไม่ตรงเลย เพราะมันเป็นการดูดวงแบบในลักษณะของการ ดูดวงแบบ general reading เนาะ อย่างไรก็ตามขอให้เพื่อนๆนะคะนำ ไปปรับใช้หรือคิดวิจารณญาณต่อเนาะ อาจจะแบบอย่าอย่าเชื่อหยกทั้งหมดอะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่กองที่หนึ่งนะคะ อันดับแรกนะคะหยกขอดูนิสัยใจคอคร่าวๆของคุณก่อน อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะหยกต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างบ้างานพอสมควร อาจจะทำงานหรือทำธุรกิจหลายๆอย่างพร้อมๆกัน คือไม่ได้ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียว อาจจะบางคนถ้าเป็นน้องๆหนูๆ หรือเด็กที่กำลังศึกษาเรียนต่ออยู่นะคะ เขาอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย หรือบางคนอาจจะเปิดธุรกิจส่วนตัวและทำขายของหลายๆอย่างแบบอย่างเช่นแบบขายเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะขายทั้งเก้าอี้ ขายทั้งเตียง ขายทั้งโซฟาอะไรประมาณนี้คือค่อนข้างมีความแบบจับฉ่ายพอสมควร เป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวเอง ออกแนวแบบมองโลกแห่งความเป็นจริงพอสมควร แต่ไม่ใช่คนมองแบบว่าไม่ใช่คนใจแคบนะคะ เป็นคนใจดี ภายนอกค่อนข้างเป็นคนหน้าดุ หน้าตาอาจจะดูดุดัน ดูแบบน่ากลัว <laughs> คนภายนอกไม่กล้าแบบเข้าหาคุณเยอะอะไรประมาณนี้ แต่มีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างมาก ค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะ โอเคค่ะ คุณด้วยความว่าคุณอะเป็นคนที่ค่อนข้างมีภาวะแบบความเป็นผู้นำ และโลกส่วนตัวสูงค่อนข้างขี้กลัวในความสัมพันธ์ หรือขี้กลัวที่จะพัฒนาหรือเริ่มต้นกับใครใหม่ๆ คนที่เหมาะที่จะเข้ามาหาคุณหรือเหมาะที่จะเป็นแฟนของคุณในอนาคต จะต้องเป็นคนที่ทำงานเก่งพอสมควร คนส่วนใหญ่ที่เลือกกองนี้มักจะพบรักหรือเจอ แฟนนะคะของคุณอะอยู่ในสถานที่ทำงาน หรือสังคมแบบคนในสังคมเดียวกันอะไรประมาณนี้ หากคุณในทำงานในสังคมคณาจารย์นักวิชาการอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะเจอคู่รักของคุณประมาณนั้น คือคุณค่อนข้างชอบคนที่มีแบบว่าทัศนคติ หรือแบบว่ามี mindset คล้ายๆกันอะไรประมาณนี้ค่ะ และชอบคนที่ค่อนข้างเอาอกเอาใจ ลึกๆคนที่เลือกกองนี้แอบชอบคนเอาอกเอาใจแต่ไม่กล้าบอกตรงๆ อาจจะเป็นเพราะความแบบความมีอีโก้ของตัวเอง และเป็นคนที่ค่อนข้างปากหนักอะไรประมาณนี้ อาจจะมีแบบ ความขี้ออดขี้อ้อนและเป็นคนทำงานเก่ง คนที่เลือกกองนี้ค่ะส่วนใหญ่มักเป็นคนใจร้อน เพราะฉะนั้นและอาจจะชอบคนที่ค่อนข้างมีความแบบกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วและมีความว่องไวพอสมควร แม้ว่าจะไม่ใช่คนใจร้อนแต่ขอให้เป็นคนที่ค่อนข้างทำงานเก่งและจะถูกใจหรือถูกสเปคของคนที่เลือกกองนี้มากๆอะไรประมาณนี้ แล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่ และคุณตัวคุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความขี้สงสารใช่ไหม คุณก็จะต้องแบบชอบคนที่แอบมีแบบเอ่อมีประวัติหรือมีแบบเรื่องราวในชีวิตสตอรี่ที่ค่อนข้างแบบน่าสงสาร คุณจะรู้สึกเอ็นดูคนเหล่านี้แบบว่าเป็นพิเศษชอบคนมีปมอะไรประมาณนี้ค่ะ และยิ่งแบบว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเท่าไหร่คุณยิ่งจะชอบ คนที่เลือกกองนี้ส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่คนที่ชอบ คนเรียนเอ่อคนหน้าตาดี แต่เขาชอบคนที่แบบว่าฉลาด สุขุมนุ่มลึก พูดอะไรดูแบบมีความเป็นวิชาการสูง พอสมควรคือจะถูกใจเขามากๆเลย และยิ่งถ้าหากมีความมั่นคงให้คนคนนี้แบบ คนคนนี้มีความมั่นคงให้คุณนะคะ คุณยิ่งจะชอบมากๆเลยประมาณนี้ โอเค แม้ว่าฐานะ จะแบบว่าไม่ได้เลิศหรูหรือแบบไม่ได้รวยมาก แต่ ขอให้มีความมั่นคง มีความรักความออดอ้อนให้คุณก็ค่อนข้างแบบพอใจพอสมควรอะไรประมาณนี้ ดังนั้นแล้วค่ะ ไพ่เลยออกมาบอกว่าคุณเหมาะที่จะคบหาจริงๆนะ กับคนที่อายุน้อยกว่าคุณ ใช่ กับคนที่อายุน้อยกว่าคุณค่ะ หรือเป็นลักษณะที่แบบว่าเขาคนนั้นอายุเท่าคุณ หรืออายุมากกว่า แต่เขามีทัศนคตินิสัยบางอย่างที่มีความเป็นเด็กในตัวเองค่อนข้างสูง เพราะคุณที่เลือกกองนี้มีความเป็นภาวะผู้นำ มีความเป็นแม่หรือมีความเป็นพ่อ เป็นผู้ปกครองค่อนข้างสูง คุณจึงเหมาะที่จะหาคนลักษณะนี้มาเป็นแฟน หรือคนแบบ รักของคุณในอนาคตค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่กองที่สองนะคะ อันดับแรกหยกขอเช็คนิสัยใจคอของคนกลุ่มสองก่อน ว่าคนกลุ่มสองเขามีนิสัยใจคออย่างไร คนคนนี้อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนนิดหนึ่ง <laughs> อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงสวิงค่อนข้างสูง เป็นคนที่รักการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ค่อยอยู่กับที่ ทุกๆห้าปีเผลอๆคนที่เลือกกองนี้อาจจะมีการย้ายถิ่นฐานอยู่ค่อนข้างบ่อยครั้ง เป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวเองสูงพอสมควรอาจจะเป็นเพราะเขาผ่านเรื่องราวชีวิตที่ค่อนข้างเลวร้ายมาค่อนข้างเยอะเลยทำให้เขากลัวการเข้าสังคมหรือใครก็ตามที่จะเข้ามาหาเขาจะต้องแบบ ดูแบบน่าไว้ใจพอสมควรเป็นคนโลกส่วนตัวสูงคือใครที่ได้สนิทกับคุณนะคะจะต้องแบบ ผ่านการคัดกรองมาแล้วคุณเป็นคนในลักษณะนี้เนาะเป็นคนที่ค่อนข้างผ่านเรื่องราวหรือประสบการณ์ชีวิตที่ค่อนโชคโชนเลยนะคนที่เลือกกองนี้โอเคค่ะคุณเหมาะที่จะมีแฟนหรือคนรักรูปแบบไหนลักษณะอย่างไรคุณ อาจจะคล้ายๆกับกองแรกคุณอาจจะต้องแบบหาคนรักหรือหาแฟนที่เขามีความแบบสดใสมีความแฮปปี้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าชีวิตของคุณนะคะชีวิตของคุณอ่ะมันเครียดมาตลอดใช่ไหมมันมีแบบว่าเรื่องราวเลวร้ายต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้แบบว่าคุณต้องการที่จะหาอะไรที่มันแบบแฮปปี้หรือสดใสอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคนรักของคุณส่วนใหญ่ที่เลือกกองนี้นะคะอาจจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีความแบบแฮปปี้มีความสดใสหรือเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยในบางท่านอาจจะชอบคนที่แบบ มีความต่างชาตินิดๆบางคนอาจจะชอบลักษณะแบบลูกครึ่งอะไรประมาณนี้เนาะชอบคนที่มองการไกลอือหือคนที่เลือกกองนี้ชอบคนมองการไกลและอาจจะชอบคนที่มีเสน่ห์ รู้สึกว่าคนมีเสน่ห์มันท้าทายมันดึงดูดมันเร้าใจกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะอือหือ คนคนนี้อย่างไรก็ตามคนคนนี้หมายถึงตัวคุณอะนะ <laughs> ตัวคุณอะที่เลือกกองนี้คุณกองสองเนี่ยคุณอาจจะชอบคนที่มองกลางไกล อาจจะมีความเป็นต่างชาตินิดๆเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะตัวคุณเป็นคนไม่ค่อยอยู่กับที่อันดับแรกไม่ค่อยอยู่กับที่และค่อนข้างพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดชอบทำสิ่งใหม่ๆชอบหางานทำอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้อะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคนอายุน้อยหรืออายุมากขอให้คุณขอให้เขาคนนั้นเป็นคนแฮปปี้คุณก็รู้สึกดีใจแล้วและยิ่งเป็นคนแบบหาเงินเก่งทำงานเก่งคุณยิ่งจะค่อนข้างชอบอะไรประมาณเนี้ยคุณจะชอบมากๆคนที่หาเงินเก่งทำงานเก่งอาจจะเป็นเพราะคุณทั้งคู่ค่อนข้างแบบเป็นคนแบบใช้เงินเก่งอะไรประมาณนี้แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีคุณจะชอบและโอเคมากๆค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันที่กองที่สามนะคะโอ้ไพ่หล่นนะคะนี่ค่ะ เรามาดูกันที่กองที่สามนะคะขอดูนิสัยใจคอคร่าวๆของคุณกองสามก่อนคุณที่เลือกกองที่สามนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีภาวะความเป็นผู้นำความเป็นพ่อความเป็นแม่สูงมากๆเลยคือเป็นคนกล้าตัดสินใจและใครอยู่ด้วยก็ค่อนข้างแฮปปี้และมีความสุขพอสมควรคือเป็นคนที่แบบว่าคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองได้แบบดีมากๆคือคิดแล้วว่าจะทำอะไร ฉันถึงจะต้องพูดแบบนี้ออกไปอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวพอสมควรอืมครอบครัวมาก่อนอะไรประมาณนี้และเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเป็นผู้ให้ แอบเป็นคนเจ้าชู้นิดๆในบางท่าน หรือมีคนเข้าหาคุณเยอะ มาเลยทำให้คุณดูมีเสน่ห์ในสายตาคนอื่นๆ และดูเป็นคนเจ้าชู้ในขณะเดียวกัน คนที่เลือกกองนี้นะคะ เหมาะสมที่จะมีคนรักหรือคนแบบไหนเข้ามาใน เอ่อ ชีวิตของคุณ ด้วยความว่าคุณแอบเป็นคนที่มีความเจ้าชู้และเป็นคนรักครอบครัวเนาะ คุณก็ต้องชอบคนที่เขารักครอบครัว คุณชอบคนที่รักครอบครัว คนใจเย็น คนเข้าใจ คนที่เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น และขณะเดียวกันคุณค่อนข้างชอบคนที่ฉลาดในทุกๆด้าน และตามคุณทัน อ่าฮะ คืออาจจะเป็นเพราะคุณเป็นคนฉลาดมากๆอะไรประมาณนี้ และเขาคนนั้นที่จะมาเป็นแฟนของคุณในอนาคต เขาจะต้องตามคุณทันรู้เกินรู้ไตของคุณ ไม่ว่าคุณคิดอะไรคือเขาต้องรู้หรือตามคุณทันหมด ชอบคนศีลเสมอกันนั่นเอง <laughs> ประมาณนี้ และคนที่เลือกกองนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบชอบคนที่แบบไม่ได้จริงจังกับชีวิตหรือเครียดกับชีวิตมาก อาจจะมีลูกเล่นหรือมีกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆหรือมีมุกอยู่ตลอดเวลาชอบคนเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ คนที่เลือกกองนี้นะอะฮะ ชอบความท้าทาย ชอบคนมีเสน่ห์ด้วย เรื่องของเรื่อง ชอบคนหน้าตาดี คุณอะ และคุณบางคนที่เลือกกองนี้อาจจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมฉันต้องไปเจอแต่กับรักที่ไม่สมหวัง หรือไปแอบชอบใครเขาคนนั้นก็มีคู่ครองอยู่แล้ว คือตัวคุณน่ะจะชอบไปวุ่นวายกับคนที่มีเจ้าของโดยไม่รู้ตัว เพราะลึกๆคุณอาจจะชอบ เพราะคุณรู้สึกว่ามันท้าทายตัวคุณดีอะไรประมาณนี้ อือฮึ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เลือกกองนี้นะคะ ถ้าให้หยกวิเคราะห์จากหน้าไพ่คุณควรที่จะมีคนรักหรือแฟนของคุณในอนาคตเป็นคนที่อายุมากกว่า มากกว่าคุณมากๆ ต้องมีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าห้าปีอย่างเงี้ย เออ เพราะคุณ <laughs> ค่อนข้างพอมีภาวะของความเป็นเด็กนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย เออ สุดท้ายท้ายสุด คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบคนที่เป็นได้ทั้งเพื่อน พี่น้องเป็นได้ทุกอย่างให้คุณอะไรประมาณเนี้ย อือฮึก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อที่ว่าคุณเหมาะที่จะมีแฟนเป็นคนลักษณะนิสัยแบบไหนเนาะสำหรับใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับหยกสามารถแอดไลน์ค่ะ byun underscore yok Facebook Fanpage Twitter at Miracle By Me เข้ามาติดต่อสอบถาม หรือมาพูดคุยกันได้ โอเคสำหรับวันนี้หยกไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเสียงแหบนะคะ